พี่น้องผลงานรอบแรกใส่เสร็จแล้วก็ยามเลย อันนี้เอียนเด้อนี่ บ่แม่นงูเด้อนี่เอียน นี่เอียน ไอ้เนี่ยพี่น้องเบิ่งไว้นะ ปื๊ดคักเลย หอยจูบหอยขมบ้านเฮาเนี่ยคัดไส้เอา
สอง
นี่แหละครับปลาที่ได้
ตัว
นี่ บักหอย ก็สวัสดีพี่น้องวันนี้สิ มา ลงคายแล้วก็ล้อมปลาแล้วก็ดักปลาซิวน้ำนะครับอันเนี้ย มากับทีมงานกัน 4-5 คน เดี๋ยวรถอ่ะ อุปกรณ์พร้อมอีหยังพร้อม นี่ กำลังสิ ไปลง ดักปลาซิวก่อน ค่อยไปลงคายใส่หม้องบ้านเฮานั่นแหละครับ เอามาประมาณ10 อันนี่แหละ นี่ข้องไม้ นี่แหละครับปลาก็หลายอยู่ แต่ว่ามีปลาซิวบ่ดูเบิ่งก่อน นี่ครับ เหยื่อใส่เรียบร้อย พร้อมลง จักสิได้บ่ได้ดอกครับปลา ก็ มาหลายคนลองเบิ่ง ตอนนี้กำลังลงอยู่ นี่ถ่าย เดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีก ถ่ายเนี่ยพี่น้องเบิ่งไว้นะ ปื๊ดคักเลย หอยจูบหอยขมบ้านเฮาเนี่ยคัดไส้เอา เงินทั้งนั้นแหละครับเนี่ยพี่น้อง โอเค โอ้เบิ่ง สิพามันยกไม้เบิ่งพี่น้องหอยอ่ะ เอ้ย เบิ่งเอาเด้อ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ยบักหอย คัก
ตัวใหญ่พี่ต้องอย่าเพิ่งวาง ตัวใหญ่
มีแต่ตัวใหญ่ๆ เพิ่นว่าจะฟ้าวว่างว่าซั่น โอ้ ยกสองกิ่งเท่านั้นแหละพี่น้องโลนึงหอยอ่ะ หอยจูบหอยขม
เตะกิ่งไม้ตัด
เต็มกระเป๋ายังบูม อื้อหือ แป๊บเดียว
กำลังมาแล้วเจียว
เบิ่งหอยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งปลา ปลาลงบ่ทันแล้ว ผู้หนึ่งไปลงปลาอยู่ โอ้ เบิ่งหอยพี่น้อง โอ้ย พู้นน่ะ โอ้ หล่นเบิด พู้นน่ะ คัก เอา เนี่ยหอยอ่ะ โอ้ย จังได๋จังสิเอาเบิด หลายปานนี้ อ่ะ
โอเค
วางอย่างนี้ วางอย่างนี้ เออ นั่นแหละ อ้าว เบิ่งปลาเด้อนี่ ถ่ายลงแล้วว่างหันน่ะ นี่ครับ นี่ ลงแล้วว่างหันนี่แหละ พุ่น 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 พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บปลา ตอนนี้หาหอยก่อน หาอันแนวบ่มีทางสู้ก่อนพี่น้อง โอเค คันยามแล้วเดี๋ยวก็ พี่น้อง ผลงานรอบแรก ใส่เสร็จแล้วก็ยามเลย อันนี้เอียนเด้อนี่ บ่แม่นงูเด้อนี่ เอียน นี่เอียน เอียนมีเกล็ด เนี่ยละรอบแรกประมาณ 6-7 โลได้อยู่ เดี๋ยว
แข็งโปะมากนะ
เออ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งโปะ ไป กินข้าวอยู่ท่งเด้อพี่น้อง แนวกินก็หลายหลายจ้ะ พุ่น ผักก็มี นี่ของสำคัญนี่ แจ่วปลาแดก มาเด้อ โอ้โห เนื้อเนาะ
หมดหาปลาก็มาหา
สุดยอดเลยเนาะ
ปลาซาบะนะ
ซาบะ
ปลาซัคเกอร์อะไรเนื้อเยอะจังวะ
ตัวยังน้อย
ตัวใหญ่ๆ มั้ง
ไอ้เขียวๆ น่าอร่อย เอาโลด ปลาอะไรแม่งไม่มี
หลังจากที่กินข้าวแล้วนะครับ ก็มาเก็บข่ายกันเลย นี่เก็บข่ายมาเบิ่งผลงาน เก็บข่ายนี่ บ่ค่อยได้ปานใดดอกครับ นี่ นี่ ปลาอีดูดหลายโพด ก็พอได้อยู่ แต่ว่าหอยนี่คักเลย อันนี้บ่ได้งมหลายคักปานใดดอกครับ หอย สองถุง รวมกันก็ 20 โลอยู่ละมั้ง
ไปเนี่ย
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนสิกลับบ้านแหตะโคมก่อนพี่น้อง ต้องใส่ซิมีแต่ปลาเข็งหน่อย
มันจะอยู่แห่แล้วเปล่าเนี่ย
โอ้หัวแห่กลมดีเถอะวะ
โอ้
เฮ้ยรูนี่อยู่วะนี่
เออ
นี่ขึ้นเม็ดเลย
นี่โอ้โห
นี่ยุบเลยนี่ถอยนี่ถอยตัวเนี่ย
นี่โอ้ยหูปลาไหลหูปลาไหล
โอ้ยเอาได้ไหม
ไม่ได้ลึก
ลึก
เนี่ยถอยตัวเลยเนี่ยปลาไหลอะ
โกยไม่ได้หรอก เฮ้ยวันหลังผ่านมาค่อยเอาเบ็ดมาใส่เอา
รูเพียบเลยเนี่ย เพียบเลยรูอะ
เบ็ดก็มีแต่ไม่เหยื่อยังอยู่ในรถป่ะน่ะ
เหยื่ออะไรอ่ะ
เหยื่อพี่ออสอะ เหยื่อหมักอะ
อยู่
เบ็ดพี่เอา
เฮ้ยไม่ได้มาแล้ว
เอาปลาหมอหั่นบ่
เดี๋ยวดูนะ
หมอหั่นเลย เดี๋ยววะ
นี่น้ำจุบเลยเนี่ยถอย
อืม
เนี่ยน้ำกระเพื่อมมัน นี่
มาไม่เห็นแต่แรก
อันนี้ถอยตัวเนี่ย ถอยลง
อืม
นี่ก็รู้เนี่ย
ต้องกินนะรูนึงนะนั่นนะนั่นสองรู
นี่ก็รู้
นี่ก็ใช่
อืม
จกมันต้องจก
โอ้เยอะว่ะ รูปลาไหลเยอะมาก
เนี่ย
เออเนี่ย
ใช่เลยเนี่ย
นี่อีกรูนึง
นี่ถอยลงไปนี่ถอยเรื่อยเลยเนี่ย
อืม
ต้องหย่อนทิ้งไว้ เนี่ยรอยมันเนี่ย
ใช่แล้ว
นี่
รอยมันออกมาเนี่ย
อีกรูนึง สองรูเลยเนี่ยข้างกันเนี่ย
ในป่านะอีกอะ
สองรูข้างกันเลย
เนี่ยรู มุมนู้นนะ
เออนี่อีกอันนี้รูใหญ่พี่ออส
นี่รู้ตัวบนนี่ เจอหรือวะ
สอง
นี่แหละครับปลาที่ได้
ตัว
ไม่วะ
แต่ยาวๆนะไม่ใช่นะ
รอบมันได้แต่รอบแรกรอบสองบ่ค่อยได้ปานใด
นั่นแหละ
ไม่ใช่
มันจะมีหลายจุดอยู่หรอก
มีตัว
ก็แบ่งกันได้อยู่ผู้ละ5-6 โลแหละครับ
พวกตกแล้ว พี่ลุงกับ
นี่ บักหอย เครื่องกะละมังไง บ่ได้ตั้งใจงมหรอกครับ คันตั้งใจงมก็สิได้อยู่เต็มกะละมัง นี่ครับ ก็ หลังจากที่กลับมาฮอดบ้านก็มาเฮ็ดปลาดุก สู่กันกิน แล้วจัง แยกบ้านไผบ้านมัน
อืม
เป็นสูง
ใส่กะเพราจุกจุก
ขี่รถหลบไอ้รถกระบะนั่นก็ลงหลุมกระแทกกัน
กินข้าวน้ำกันพี่น้อง กะมื้อนี้กะซ้ำนี่แหละครับ หาปลามากะกินแกงปลานี่แหละครับ ฝนก็ตกแห้งแห้งพุ่นอ่ะ กินข้าวน้ำทีมงาน มีจานออด
เย็นเลย
จานบูม
ถอดเสื้อออก
แล้วก็
เปียกไปที่ตัวแล้วนะ
จานจิ้น กินข้าวน้ำกันเด้อ
ไม่เอาช้อนขึ้นมาเย็นไม่เอาช้อนขึ้นมาให้
ขอบคุณสำหรับ ที่เบิ่งคลิปจนจบนะครับเด้อทุกคนทุกคนขอบคุณครับ